หงแดงเดินหน้าสู่การสร้างแนวรุกใหม่ ปล่อยหลุยส์ดิอาซ กำเงิน เพื่อทุ่มซื้ออเล็กซานเดอร์ อิซัค ทุกคนครับก่อนอื่นผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของคอนเนอร์ด้วย ล่าสุดครับทุกคนโห ลิเวอร์พูลทำการปล่อยหลุยส์ดิอาซครับปีกพลังใบของพวกเขา ย้ายไปซบทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยครับ ด้วยมูลค่า 75 ล้านยูโร ถือเป็นอีกหนึ่งดีลที่โหสร้างความเปลี่ยนแปลงทีเดียวครับให้กับ แนวรุกของสโมสรแนวรุกของ ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้พวกเขาจัดหนักไปแล้วครับกับโฟเดนเวียตเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมัน 116 ล้านยูโร ก่อนจะได้ฮูโก้เอกิติเก้ครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ด้วยค่าตัว 79 ล้านปอนด์ล่าสุดครับล่าสุดท่ามกลางข่าวท่ามกลางกระแสที่ว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในตัวอเล็กซานเดอร์อิซัค กองหน้าวัย 25 ปีของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ขั้นตอนวิธีการนั้นอาจจะยังไม่ได้เริ่ม ซึ่งก้าวแรกในดีลนี้ก้าวแรกในการสร้างแนวรุกใหม่ของลิเวอร์พูล คือการปล่อยหลุยส์ดิอาซนี่แหละครับออกจากสโมสรดิอาซเหลือสัญญากับลิเวอร์พูล2 ปีสโมสร จากเมืองเมอร์ซีไซด์ก็พยายามเจรจาเพื่อหาข้อยุติและต่อสัญญาแต่ก็ล้มเหลวครับหลุยส์ดิอาซเองก็แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าเขาอยากจะ ไปหาความท้าทายใหม่แล้วครับกับลิเวอร์พูลได้แชมป์มาแทบจะทุกรายการแล้วไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก FA ครับคาราบาวครับ จนสุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจไปบุนเดสลีกา นอกจากนั้นยังไม่พอครับลิเวอร์พูลก็ยังมีข่าวว่าเตรียมจะขายดาร์วินนูเยส กองหน้าจอมเดือดทีมชาติอุรุกวัยออกจากสโมสรเช่นกันมีทีมดังจากโปรลีกซาอุให้ความสนใจและต้องการคว้าตัวไปร่วมทีม รวมถึงเฟเดริโกเคียซ่าครับปีกทีมชาติอิตาลีที่ย้ายมาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเองครับทุกคนแต่เคียซ่าเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากมายเท่าไหร่นักก็อยู่ในแผนการจะขายออกจากทีมของลิเวอร์พูลเช่นกัน ล่าสุดครับฟาบิซิโอ โรมาโน่นักข่าวซื้อขายชื่อดังเลยออกมาเปิดเผยครับว่าหนึ่งสาเหตุที่ลิเวอร์พูลเลือกจะปล่อยดิอาซออกจากสโมสร เพราะพวกเขาต้องการจะซื้ออเล็กซานเดอร์อิซัคลิเวอร์พูลต้องการระดมทุนครั้งใหญ่ครับเพื่อปิดดีลกองหน้าทีมชาติสวีเดนนี้ให้ได้ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นมีงบประมาณในการจับจ่ายซื้อขายอยู่แล้วแต่ต้องยอมรับเช่นกัน ว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ตั้งค่าตัวกองหน้ารายนี้ไว้ถึง 130 140 ล้านปอนด์ครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ลิเวอร์พูลจะเดินดิวพวกเขาก็จะต้องระดมทุนเพื่อจะคว้าตัวอิซัก ซึ่งโรมาโน่บอกว่านี่จะเป็นการพลิกโฉมเป็นการวางแนวทางสู่แนวรุกชุดใหม่ของลิเวอร์พูลในอนาคต นำโดยอเล็กซานเดอร์อิซักที่จะรับบทเป็นกองหน้า รวมถึงฮูโก้เอกิติเก้ครับกองหน้าวัย 23 ปีที่มีความยืดหยุ่นเล่นได้ทั้งกองหน้าเล่นได้ทั้ง ตัวรุกทางซ้าย รวมกันกับโฟเรนเวียตครับที่จะเข้ามาเป็นหัวใจหลักในการสร้างสรรค์เกมในการจะ จ่ายบอลในการทำเกมอยู่ด้านหลัง และด้วยความที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับราชันอียิปต์ของพวกเขาก็เข้าสู่วัย 30 แล้วและเพิ่งจะต่อสัญญาไปอีก 2 ปี และดูเหมือนนั่นจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายแล้วของราชันอียิปต์หงแดงเพราะฉะนั้น การที่พวกเขาระดมทุนปล่อยนักเตะอย่างลุยดิอาสและมีแนวว่าจะปล่อยทั้งดาร์วินนูเยสเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทีมก็เพื่อจะสร้างแนวรุกใหม่ในอนาคตนั่นแหละครับนำโดยอเล็กซานเดอร์อิซักฮูโกเอกิติเก้ฟอเรียนเวียตโอ ต้องรอติดตามครับว่าหลังจากปล่อยอิซักได้แล้วลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทีมได้หรือเปล่าแล้วแนวรุกโฉมใหม่อนาคตใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร ต้องรอติดตามครับทุกคนโหบอกเลยครับว่าฤดูกาลนี้สนุกแน่นอนครับแต่ละทีมก็เสริมทัพเดินตลาดกันโอ้โหวุ่นวายทีเดียวครับทุกคนพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเต็มไปด้วยรสชาติแห่งการดูฟุตบอลที่สนุกตื่นเต้นแน่นอนรอติดตามครับทุกคน